สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง bulldog tv ครับเช่นเดิมครับเราจะอยู่โลกสมบูรณ์ มาจัดกันเลยดีกว่านะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไม่มีทางที่เจ้าจะรักษาระดับบ่มเพาะได้จริงๆเหลือเวลาอีกแค่ครึ่ง เย่ฉานถาม ทุกคนมองไปที่สาวโดยต้องการคำตอบที่จริงจังไม่ใช่คำพูดไร้สาระเหมือนที่ผ่านมา เป็นความจริงเวลาของข้าเหลือเพียงครึ่งเดือนเท่านั้น ในการก้าวเข้าสู่อาณาจักรของผู้สูงสุดให้ได้ไม่เช่นนั้นข้าจะกลายเป็นคนพิการแต่เรื่องนี้มีความยากลำบากมากเกินไป หาวกล่าวจากนั้นเขาก็มองไปที่เย่ฉานและพูดว่าสายตาของเจ้ามีความเศร้าสร้อยและอะไรอาวรณ์ เจ้าต้องการอยู่ที่นี่และคลอดลูกลิงให้ข้า ในตอนแรกทุกคนยังคงรู้สึกเห็นอกเห็นใจเขาแต่เมื่อได้ยินคำนี้ ก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ไม่ปกติ เย่ฉานขมวดคิ้วดวงตาพุ่งพล่านด้วยเจตนาฆ่าจ้องมาที่เขา อารมณ์เป็นชิงที่ถูกระงับไว้และความคิดเย่ฉานได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ถ้าเจ้าไม่ต้องการก็ลืมมันไปซะ ซือหาวโบกมือและบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วง พวกเจ้ากลับไปเถิดแล้วข้าจะคิดถึงพวกเจ้าให้มากในสักวันหนึ่งที่พวกเจ้าแก่ตัวลงก็ขอให้นึกถึงข้าบ้าง ซือหาวกล่าวเมื่อทุกคนได้ยินคำพูด พวกเขาก็รู้สึกเศร้าโศกและเดินก้มหน้าไปตามเส้นทางกลับสู่อาณาจักรวิญญาณ ในขณะที่ มองดูคนเหล่านั้นจากไปด้วย การแสดงออกที่หดหู่ใบหน้าซือหาวมีรอยยิ้มสดใส มังกรแดงมองเห็นฉากนี้พอดี ได้แสดงสีหน้าดูถูกออกมา คนอื่นไม่รู้แต่เกอกู้จะไม่รู้ได้หรือร่างกายเขาจะอ่อนแอจนคล้ายกับเด็กสาวภายในครึ่งเดือน ไม่มีทางและไม่มีวันเกิดขึ้น เมื่อทุกคนเดินไปที่แท่นบูชานกกระจอกทองแดงพวกเขาหันหน้ากลับมาอีกครั้งด้วยความเศร้าโศก เฮ้ยช่างน่าเสียดายวีรบุรุษที่มีพรสวรรค์มากสุดในประวัติศาสตร์จะร่วงหล่นลงเช่นนี้ เจ้ารอข้าอยู่ที่นี่หากวันหนึ่งข้าแข็งแกร่งขึ้นจะนำยาเซียนกลับมาหาเจ้า แต่หลังจากเดินมาได้พอสมควรพวกเขาก็หยุดกระทันหันและหันไปรอบๆเป็นเพราะทุกคนได้ยินเสียงจากด้านหลังมีคนกำลังวิ่งมา เมื่อพวกเขาหันกลับไปพวกเขาตกใจอ้าปากค้างผู้ของอาณาจักรเซียนพาเด็กๆเหล่านั้นมาด้วย ในตอนนี้ใบหน้าพวกเขาตื่นตระหนกและพยายามวิ่งหนีสุดชีวิต ด้านหลังของพวกเขา ซือหาวิ่งตามมาได้สีหน้าดุร้ายต้องการจับกินทุกคนที่นี่ ในขณะเดียวกันอีกพวกผู้โสสองคนจับแขนซ้าย ขวาของเขาไว้ไม่ให้เขาทำรุนแรงมากเกินกว่านี้ สวรรค์นั่นคือทูตของอาณาจักรเซียนเจ้าเป็นบ้าไปแล้วหรือ การที่จับเอาเด็กพวกนั้นมาย่างเล่นเราไม่ได้ตำหนิแต่เจ้าคิดจะสร้างภัยพิบัติครั้งใหญ่ให้กับอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าอย่างนั้นหรือ เจ้าสามารถแตะต้องใครก็ได้แต่เจ้าไม่อาจเอาทูตของอาณาจักรเซียนมาย่างได้ สงบสติอารมณ์ลงหน่อย ผู้อาวุโสทั้งสองคือท่านปู่นก และผู้อาวุโสเหรียญเงินพวกเขาใช้กำลังทั้งหมดในการดึงแขนของซื่อหาวไว้ บนแท่นบูชานกกระจอกทองแดง ทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็รู้สึกปวดหัว ก่อนที่เขาจะจากไปยังได้เห็นความโหดเหี้ยมอำมหิตของข่วงอีกครั้ง เขากำลังไล่ตามทูตอาณาจักรเซียนเขาเป็นบ้าไปแล้วหรือ บนแท่นบูชานกกระจอกทองแดงกลุ่มคนจ้องมองอย่างว่างเปล่า ผู้อาวุโสสองคนนั้นเป็นผู้ดูแลอาณาจักรแห่งความว่างเปล่ามีคนตระหนักขึ้นได้ แม้แต่ผู้อาวุโสทั้งสองคนของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าปรากฏตัวขึ้น ก็ยังถูกข่วงรากขึ้นมาบนเส้นทางโบราณ ผู้อาวุโสทั้งสองปีนไป ขึ้นมาบนล่างซือหาวเหมือนกับลิงสองตัว พวกเขาพยายามสุดชีวิตเพื่อลากซือหาวให้กลับลงไปด้านล่าง นี่ข้ากำลังฝันไปหรือเปล่าองค์หญิงเหยาเย่กล่าวเบาๆนี่เป็นเรื่องที่น่าเหลือเชื่อเกินไป แม้แต่ผู้ดูแลอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าก็ไม่สามารถหยุดความบ้าคลั่งข่วงได้ ขณะเดียวกันความแข็งแกร่งข่วงกลับมี มากมายขึ้นขนาดนี้ ด้านบน ทูตของอาณาจักรเซียน อยู่ในสภาพเสียขวัญมงกุฎสีม่วงเป็นศีรษะเขาหักออกเป็นสองท่อนเหลือเพียงเศษเสี้ยวของมันที่ติดอยู่ เส้นผมของเขากระเซาะกระเซิง มีเลือดอาบไปทั่ว มันที่ติดเนี่ยนะมีเลือดอาบไปทั่วนะครับร่างกายเขารู้สึกหวาดกลัวและเสียใจอย่างยิ่งเขาไปถึงทูตของอาณาจักรเซียนแต่กลับถูกใครบางคนที่อยู่ในอาณาจักรด้านล่างทำร้ายถึงขนาดนี้ ข่วงโหดเหี้ยมอย่างน่าเหลือเชื่อเขาไล่ตามทูตของอาณาจักรเซียนอย่างดุร้ายทำให้สหายของเขาทุกคนต่างยิ้มออกมาร่างของเขาเหมือนสายฟ้าแลบพัดพากระแสของลมบ้าคลั่งกำลังวิ่งขึ้นสู่ด้านบนด้วยความเร็ว ใบหน้าของทูตซีดเผือกไร้สีเลือดคนผู้นี้บ้าคลั่งเกินไปแล้ว สำหรับเด็กๆที่มาพร้อมกับ โทษของอาณานะโทษของอาณาจักรเซียนต้องบอกทูตของอาณาจักรเซียน พวกเขาก็ยิ่งหวาดกลัวจนแทบเสียสติ คนเถื่อนดินแดนแห่งนี้ล้วนเต็มไปด้วยคนเถื่อนเด็กหนุ่มคนหนึ่งตะโกนออกมาเสียงดังสนั่น ในที่สุดทูตก็รีบวิ่งขึ้นไปบนแท่นบูชานกกระจอกทองแดง เมื่อเห็นกลุ่มเด็กๆจ้องมาที่เขาอย่างว่างเปล่าเขาจึงรู้สึกตัวและหยุดลง แต่หลังจากนั้นใบหน้าเขาก็บิดเบี้ยวตะเกียกตะกายวิ่งหนี กลับอาณาจักรวิญญาณเพื่อรักษาชีวิตตนเอง ร่างกายและเสื้อผ้าเขาล้วนยับเยินเต็มไปด้วยเลือด เราต้องเข้าใจว่าโดยปกติแล้วทูตคนนี้มักแต่งตัวด้วยอาภรณ์ล้ำค่าใบหน้าเขาหล่อเหลาเป็นชายวัยกลางคน ที่มีเสน่ห์แต่สภาพเขาตอนนี้ น่าสังเวชเหลือทนเขาพร้อมจะร่วงหล่นได้ทุกเมื่อ ข่วงไล่จากด้านหลังในขณะที่ทูตวิ่งไป ด้านหน้ายังตื่นตระหนก เย่ฉานและคนอื่น จ้องมองด้วยความงงงวย พวกเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตนเอง มดเขาสวรรค์ ผู้ซึ่งไม่เคยกลัวใครได้ระเบิดเสียงหัวเราะออกมาอย่างเต็มที่ เมื่อไม่นานมานี้มันมีความขัดแย้งกับทูตของอาณาจักรเซียน มันยิ่งไม่ลังตัวเองไว้ สมกับเป็นสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายมากสุดในอาณาจักรต่ำกว่า แม้แต่ทูตอาณาจักรเซียนยังต้องหลบหนีเหมือนกับหมู หนูกลัวแมว แน่นอนว่าหลังจากนั้นเขาวีเซิงและมดเขาสอนต่างพูดสอดพ้องกันคำพูดทั้งสองเต็มด้วยคำหยาบคาย จากนั้นพวกเขาก็หัวเราะออกมาดังๆ เมื่อทูตเดินผ่านมา และได้ยินเรื่องนี้เขารู้สึกโกรธขึ้นทันที แต่ก็แค่นั้นไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ต่อไป ใครมันเป็นคนปิดประตูดินแดนวะ ในตอนนี้ใบหน้าทูตอาณาจักรเซียนบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง ไม่ทราบว่าใครที่เป็นคนปิดประตูอาณาจักรไว้ ทันใดนั้นร่างกายเขาสั่นสะท้านไม่สามารถวิ่งหนีได้ต่อไป เพราะความเหน็ดเหนื่อยเขาเกลียดชังคนจากสามพันแคว้น เหตุไฉนคนพวกนั้นถึงปิดประตูอาณาจักร สุนัขเฒ่าอย่าวิ่งไม้ข้าจับตัวซะดีๆ คือหาวตะโกนจากด้านหลังเปลวไฟรุนแรงพุ่งผ่าน ทุกคนพูดไม่ออก นี่ หรือเขาจะจับทูตคนนี้กินจริงๆ สหายเต๋าอย่าวิ่งอีกเลย เราไม่เห็นหรือว่าประตูอาณาจักรปิดแล้ว วันนี้พวกเราจะพักผ่อนอยู่ที่นี่ เขาเวียเซิงเตือนเด็กหนุ่มสาวจากอาณาจักรเซียน คนเหล่านั้นกัดฟันแน่นด้วยความโกรธทุกคน ออกไปที่เฉาเวียเซิงด้วยความเกลียดชัง จากนั้นพวกเขารีบวิ่งไปด้วยความเร็ว แต่เมื่อเห็นประตูดินแดนปิดอยู่จริง ใบหน้าของพวกเขาเปลี่ยนเป็น ทันทีใครบางคนที่ไม่สามารถวิ่งได้ต่อไป เขาล้มลงกับพื้นและนั่งอย่างหมดสภาพอยู่ตรงนั้น สาเหตุแรกเป็นเพราะพวกเขากลัวอย่างที่สองเพราะพวกเขาหมดแรง ในหมู่พวกเขามีผู้ฝึกฝน หญิงสองคนที่ยืนอยู่ได้แต่ใบหน้าของพวกนางซีดเผือกไร้สีเลือด ในเวลานี้สิ่งมีชีวิตชั่วร้ายจากอาณาจักรด้านล่างไล่ตามมาทัน แล้วสหายเต๋าอย่าไล่ตามเราอีกต่อไปเลยข้าขอร้องแหละข้าเชื่อว่าต้องมีความเข้าใจผิดระหว่างเราอย่างแน่นอน พูดคนนั้นหันกลับมาเช็ดเหงื่อบนใบหน้าและเผยรอยยิ้มที่ดูขัดตามากกว่าการร้องไห้ซะอีกอะไรคือหน้าตาอะไรคือความสง่างามตอนนี้ทุกอย่างถูกโยนออกไปนอกหน้าต่าง เข้าใจผิดอะไรเอาหมัดของข้าไปกินตือหาวกระแทกหมัดไปด้านหน้าด้วยความว่างเปล่า อีกออกจากการเป็นริ้ว ความแข็งแกร่งเขาแม้แต่กฎของอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า ยังไม่สามารถรองรับได้ แน่นอนว่าในขณะที่ผู้อาวุโสทั้งสองยังคงเกาะอยู่ บนร่างกายของซือหาวราวกะลิงคู่หนึ่ง เย่ฉานเฉาวี่เซิงคนอื่นไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องไห้ดี พวกอาวุโสทั้งสองกำลังทำอะไรอยู่ พวกเขาสองคนลุกขึ้นและล้มลง ในการโจมตีของซือหาวร่างกายพวกเขาเคลื่อนไหวไปมา ดูน่าตลกขบขัน ทูตของอาณาจักรเซียนบินออกไปด้านนอก กระแทกเข้ากับประตูอาณาจักรวิญญาณอย่างรุนแรง โลหิตไหลซึมออกมาจากปากของเขาไม่หยุด ข้าจะมอบสิ่งนี้ให้ ว่าแต่เจ้าจะกล้ารับมันหรือไม่เท่านั้น วังทองแดงขนาดเล็กอยู่ในกำมือของซื่อหาว มันปล่อยแรงกดดันเล็กน้อยปราบปรามทูตอาณาจักรเซียน ทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก ไม่มีดินแดนใดภายใต้สวรรค์ที่ไม่มี ที่ไม่เป็นของอาณาจักรเซียนรวมทั้งอาณาจักรที่ต่ำกว่าด้วย ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม ของอาณาจักรเซียนอย่างนั้นหรือ เจ้ากล้าแย่งชิงสมบัติของข้าตอนนี้ เจ้ากล้ารับมันหรือไม่ ซื่อหาวโกรธมาก ในสุดทุกคนเข้าใจว่าทำไมเขาถึงไล่ตามทูตของอาณาจักรเซียน เขารู้สึกเจ็บใจอย่างเห็นได้ชัดจากคำพูดเหล่านั้น เป็นเพราะว่า ผู้คนอาณาจักรเซียนกล่าวว่ากล่าวว่าอาณาจักรที่ต่ำกว่าอยู่ใต้การปกครองอาณาจักรเซียน แน่นอนว่าหลังจากคิดอย่างรอบคอบแล้วเย่ฉานคนอื่นก็กอกตามองบน แม้ว่าสหายคนนี้จะรู้สึกหงุดหงิดอย่างแน่นอน แต่เขาก็ใช้สิ่งนี้เป็นเหตุผลในการสร้างความยุ่งยากเช่นกัน โดยพื้นฐานแล้ว การที่เขาไล่ตามมาถึงที่นี่ย่อมมีเจตนาบางอย่าง เป็นไปได้มากกว่า เขาต้องการจะรีดไถฝ่ายตรงข้าม แต่โปรดหยุดเถอะพวกอาวุโสทั้งสองยังคงกอดแข้งกอดขาของเขาไว้ ผู้อาณาจักรเซียนกล่าวขอโทษอย่างต่อเนื่อง โดยบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจดูถูกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอาณาจักรต่ำกว่า เขาพูดผิดไปดังนั้นเขาจึงต้องขออภัยที่ร่วงเกินซือหาว นอกจากนี้พวกเขาทุกคนยิ่งพยองและภาคภูมิใจที่มองสิ่งมีชีวิตทั้งแปดภูมิภาคของข้าว่าเป็นคนป่าเถื่อน โดยกล่าวว่าอาณาจักรแห่งความว่างเปล่าเป็นดินแดนที่แห้งแล้ง เจ้ากล้าชี้นิ้วมาที่พวกเรา เจ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนพิเศษอย่างนั้นหรือ ซือหาวชี้ไป ที่คนเหล่านั้นนิ้วของเขากระทุ้งเข้า บนหน้าผากของเจ้าหนูพวกนั้นทำให้พวกเขาตกใจและหวาดกลัว พวกเขากลัวจริงๆว่าซือหาวอาจจะลุกหนักขึ้นทำให้กระโหลกศีรษะพวกเขาถูกแทงทะลุไป ไม่มีใครแสดงความโอหังออกมา เพราะในอาณาจักรแห่งความว่างเปล่า พวกเขามีประสบการณ์มานานแล้ว นี่คือ อานารยชน คนที่ทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อไม่มีทางเอาชนะได้ พวกเจ้ายังไม่รีบขอโทษสหายเต่าคนนี้ พูดขออาณาจักรเซียนตะโกนด่าเด็กหนุ่มสาวที่มาพร้อมกับพวกเขา คนเหล่านั้นก้มหน้าลงพร้อมกล่าวขอโทษด้วยเสียงเหมือนยุง พวกเจ้าต้องการวังทองแดงข้าหรือไม่ หากพวกเจ้าไม่ต้องการแล้วก็มอบข้าทำขวัญมาซะดีๆ เสือหาวถามพลางแยกเขี้ยวขยับปากที่เปื้อนเลือดดูดุร้ายและน่ากลัวอย่างแท้จริง ผู้คนอาณาจักรเซียนต้องสาปแช่ง วังทองแดงนี้เป็นของเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่ เห็นได้ชัดว่ามันเป็นของตำหนักเซียน พวกเขาจำมันได้นั่นเป็นเหตุผลที่พวกเขาพยายามยึดมันกลับคืนมา ยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังตะโกนด่าซือหาวเป็นเหตุให้ ปีศาจร้ายตนนี้ไล่ตามทุบตีพวกเขาตลอดทาง สภาพของพวกเขาในตอนนั้นราวกับกระต่ายที่หลบหนีจากสุนัขบ้าคลั่งทางหน้าละอายอย่างแท้จริง อะไรหรือพวกเจ้าจะไม่มอบค่า คำขวัญออกมา ซือหาวกล่าวเอชาและคนอื่นไม่สามารถทนดูสิ่งนี้ได้สหายคนนี้ไม่ได้ไล่ตามทุกคน มาเพราะความโกรธแค้นแต่ในความเป็นจริงเขาต้องการรีดไถบุคคลเหล่านี้ สำหรับท่านปู่นกและผู้อาวุโสเหรียญเงินก็มองเหตุการณ์นั้นอย่างนิ่งเฉย ไม่แสดงท่าทีอะไรออกมา พูดขออาณาจักรเซียนกับพริบตาด้วยความสับสนและมึนงงเล็กน้อยทำไมผู้อาวุโสที่ดูใจดีเหล่านี้ไม่ช่วยพวกเขาในตอนนี้พวกเจ้ามีอะไรดีๆกับตัวบ้างนี่คือทายาทของวานอนหกหูหนึ่งในสิบหกอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ก็บอกหนึ่งในสิบอสูรผู้ยิ่งใหญ่ บรรพบุรุษของมันเคยเป็นราชามาตะมาก่อน แต่อารมณ์ที่แท้จริงของมันปะทุขึ้นต่อให้เป็นผู้มาตะเข้าสู่อาณาจักรแห่งความว่างเปล่า ก็ไม่ใช่คู่มือของมันท่านปู่นกกล่าวผู้สวรรค์อาณาจักรเซียนสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บพร้อมกับอุทานออกมาว่าวานอนหกหูสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ในอาณาจักรเซียนข้านึกว่าเผ่าพันธุ์ทั้งหมดของมันอยู่ในอาณาจักรด้านบนแท้จริงแล้วที่นี่ก็มีสายเลือดของมันอย่างนั้นเลย ต้อง ผู้อาวุโสเหรียญเงินพยักหน้าจากนั้นทูตอาณาจักรเซียนก็เชื่อฟังอย่างมาก โดยนำสิ่งของที่เขามีอยู่ออกมารวมกันเป็นกองขนาดใหญ่แต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังขาดความมั่นใจ ลิงตัวนั้นมีความแข็งแกร่งมากขนาดนี้เลยหรือ บนแท่นบูชานกกระจอกทองแดงเฉาวี่เซิงไม่มั่นใจถามอย่างเงียบๆเผ่าพันธุ์นี้มีอยู่จริงเพียงแต่ว่า หลังจากยุคเซียนโบราณพวกมันก็ไม่เคยปรากฏขึ้นมาในโลกของเรา พดเขาสอนกล่าวเบาๆในท้ายสุดเมื่อประตูอาณาจักรวิญญาณถูกเปิดออกผู้คนจากอาณาจักรเซียนก็รีบหลบหนีอย่างรวดเร็วคล้ายกับหวาดกลัวโรคระบาดพวกเขาสาบานในใจจะไม่กลับมาเหยียบสถานที่แห่งนี้อีก ลาก่อนในขณะที่แบกสิ่งของขนาดใหญ่ไว้บนหลัง ของเขาซื้อหามุ่งหน้ากลับไปที่บันไดหิน เย่ฉานชาวเวียเซิงและคนอื่นต่างเฝ้าดูร่างเขาที่หายไปหลังจากนั้น ไม่นานพวกเขาก็หายจากความงุนงง และถอนหายใจออกมาด้วยความเศร้าโศกยุคข่วงสิ้นสุดลงแล้วอย่างนั้นหรือใครบางคนกล่าวเบาๆพวกเจ้าดูท่าทางเขาแล้วคิดว่าเขากังวลในเรื่องนั้นจริงๆหรือ เย่ฉานเหตุไฉนเจ้าไม่อยู่ที่นี่ทอดลูกลิงให้เขาซักหลายตัว ทุกคนหันหน้าเดินกลับเข้าสู่อาณาจักรวิญญาณโดยไม่ได้มองกลับหลังมาอีก ด้านล่างบนบันไดหิน ซือหาวถามผู้โสทั้งสองว่า นั้นทำให้ข้ากลายเป็นสิ่งมีชีวิตอมตะ ระดับสูงสุดจริงๆอย่างนั้นหรือตราบใดที่เจ้ายังทนได้ก็ไม่มีปัญหาแน่นอนเมื่อถึงเวลานั้นต่อให้เป็นระดับผู้สูงสุดขั้นกลาง ก็ไม่เห็นว่าจะเป็นไปไม่ได้ ดี วันนั้นในอาณาจักรที่สูงกว่าทั่วทั้งโลกเกิดพายุฝนฟ้าคะนองครั้งใหญ่ผู้ฝึกฝนจากเผ่าพันธุ์ต่างๆล้วนอดไม่ได้จะหวาดผวา เหนือท้องฟ้าของเกาะที่เป็นที่ตั้งของสุสานเซียน หลุมฝังศพขนาดใหญ่ เหลืองทั้งหมดแยกออกจากกันราวกับว่าจักรวาล ทั้งลูกถูกตัดออกหลังจากนั้นก็ปรากฏแก่นแท้ของเต่าที่เป็นอมตะทะลักทลาย ออกมาจากสุสานเซียน ในเวลาเดียวกันภายในซากปรักหักพังบางแห่งในก้าวสอนด้านบน ก็มีรอยแตกขนาดใหญ่สอดประสานพร้อมกับพลังแห่งความโกลาหล ได้ปะทุออกมาอย่างรุนแรงสายฟ้านับล้านเส้นส่งเสียงดังกึกก้องพลังแห่งแก่นแท้ของเต๋าอมตะพุ่งผ่านเหมือนมหาสมุทรที่กำลังบ้าคลั่ง ด้านนอกของเกาะผู้คนมากมายต่างมองไปยังทิศทางนั้นด้วยความตกตะลึงเป็นเพราะรอยแตกที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นปรากฏเป็นเส้นทางโบราณที่คลุมเครือน่ากลัวเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นภายในเส้นทางโบราณยังปรากฏสิ่งมีชีวิตสองสามตัว ลักษณะพวกมันดูเหมือนว่าจะอยู่ห่างออกไปอย่างไม่น่าเชื่อสายตาพวกมันเย็นชาและเฉยเมยทำให้ทุกคนที่มองเห็นต่างหวาดหวั่นจนเข่าแทบทรุด ไม่ใช่แค่ ที่เดียวบางแห่งเกิด ในก้าวสวรรค์เบื้องบนบางแห่งเกิดในพิภพเบื้องล่าง รอยแตกบนเส้นทางโบราณที่ยิ่งใหญ่เหล่านั้นกระจัดกระจายไปทั่วโลกรัศมีพลังมันปลดปล่อยออกมาทำให้ทุกคน หวาดหวั่นอย่างถึงที่สุด วันสิ้นโลกจะมาถึงแล้วจริงๆใน ในวันนั้น ในโลกนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ ภายในดินแดนโบราณบางแห่งมีความผิดปกติเกิดขึ้นปรากฏเป็นหมอกสีดำลึกลับกระจัดกระจายอยู่ทั่วเก้าสอนสิบพิภพ น่าเสียดายที่มี ไม่กี่คนที่สังเกตเห็นสิ่งนี้ คนที่ระดับบ่มเพาะยังไม่สูงส่งเพียงพอย่อมไม่สามารถสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้น เป็นเพราะเมื่อพูดโดยเปรียบเทียบแล้วพวกเขาอยู่ไกลเกินไป มีสถานที่บางแห่ง ที่ถูกทิ้งร้างเป็นเวลานาน ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ตัวอย่างเช่น โลกไม้กางเขนยินหยางซึ่งเป็นโลกปิดผนึกที่ถูกทำลายแล้วใครจะสามารถมุ่งหน้าไปยังที่นั่นได้ตามปกติ อย่างไรก็ตามในวันนั้นดินแดนที่เลวร้ายเหล่านี้ได้รับการเปลี่ยนแปลงที่น่าตกใจ มันราวกับแม่น้ำแห่งดวงดาวในจักรวาลได้พัดลงมาจากสวรรค์ก่อให้เกิดความผันผวนของแก่นแท้ทางจิตวิญญาณที่รุนแรงเกิดอะไรขึ้น ในก้าวสวรรค์เบื้องบนเมื่อบางคน สามารถสัมผัสได้ถึงสิ่งนี้พวกเขาตกตะลึงอย่างมาก นี่เป็นความทรงจำที่พวกเขาไม่สามารถลบเลือนไปได้ตลอดกาล สวรรค์นี่คือกองทัพปีศาจแบบไหนกันใครบางคนร้องออกมาด้วยความสยดสยอง ท้องฟ้ามืดครึ้มเมฆดำหนาทึบปกคลุมท้องฟ้า ในบางครั้งสายฟ้าสีเลือดและแทรกเข้ามาและฉีกสวรรค์ออกเป็นสองส่วน เคยเห็นเส้นทางสีดำสนิทที่อยู่ภายใน ที่กองทัพยิ่งใหญ่ไม่ขยับเขยื้อน ราวกับพวกเขายืนอยู่ ในอดีตอันไกลโพ้นร่างกายพวกเขาเต็มไปด้วยเลือดของผู้เชี่ยวชาญที่ถูกเขา พวกเขาสังหารพวกเขาไม่ได้เคลื่อนไหวยังคงนิ่งสนิทแต่เรือรบที่บรรทุกพวกเขา มีขนาดใหญ่เกินกว่าจะเปรียบเทียบได้ มันเคลื่อนตัวช้าๆมาถึงโลกนี้ผ่านเส้นทางโบราณนั่นแล้ว เพียงแต่ว่าเรือลำนั้นช้าเกินไป ราวกับว่ามันข้ามจักรวาลนับล้านแห่ง ยาก จะมาถึงโลกใบนี้ได้ในเวลาอันรวดเร็ว บางทีอาจเป็นร้อยปีหรืออาจจะเป็นหลายเดือน บางทีอาจจะมาถึงในชั่วพริบตา มันยากจะพูดไม่มีใครสามารถคาดเดาเวลาที่แท้จริงได้ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เป็นเหมือนรูปปั้นดินไม่เคลื่อนไหว ก็ เป็นปกคลุมร่างกายของพวกเขาราวกับพวกเขา ขาดชีวิตและจิตวิญญาณ เพียงมีเพียงดวงตาที่เย็นชาพวกเขาเท่านั้นซึ่งแสดงเห็นว่าพวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ จากทิศทางการมุ่งหน้าของพวกเขาดินแดนแห่งความตายของสิบพิภพน่าจะเป็นสถานที่แรกที่พวกเขา มาถึง นี่เป็นฉากที่ผู้คนมากมายจากเก้าสวรรค์เบื้องบน มองเห็น พวกเขาสั่นสะท้านภายใน ทันทีจากนั้น พวกเขาก็ถอยหนีไปด้วยความตื่นตระหนก ก่อนจะมุ่งหน้าไปหาตระกูลอมตะเพื่อขอความคุ้มครอง น่าเสียดายที่รอยแตกที่นี่ ไม่คงที่ราวกับว่ามันหายไปได้ทุกเมื่อ ร่างเหล่านั้นก็จมอยู่ใต้ความมืด อย่างไรก็ตามเมื่อพูดในเชิงเปรียบเทียบในดินแดนโบราณภายนอกมีซากปรักหักพังที่เห็นได้ชัด ว่าในสามพันแคว้นทันใดนั้น ก็มีใครคนหนึ่ง อยู่หน้าเส้นทางสีดำสนิท คนที่ปรากฏตัวเป็นเทพสงครามของพวกเขา เขากำลังเปิดเส้นทางคนเดียว เมื่อเขาไม่ขยับก็เหมือนราชาปีศาจที่ไม่มีใครเทียบ รัศมีพลังเขาเต็มไปด้วยความเย็นชาและโหดเหี้ยมอำมหิต ตอนนี้เขากำลังยกแขนขึ้นช้าๆ พลังที่ถูกปลดปล่อยออกมาหน้าหวาดหวั่นอย่างถึงที่สุด เขายืนอยู่บนเรือลำเล็กโดยไม่ขยับตัว มีเพียงแขนของเขาเท่านั้นที่เคลื่อนไหวอย่างช้าๆเพื่อประตูมิติสีดำกำลัง จะปิดตัวลง คนผู้นั้นได้ใช้หอกสงครามขนาดใหญ่เจาะเข้ามาที่ช่องว่าง ของประตูคล้ายกับ กำลังจะพยายามปิดประตู ออกครับเขาเรียกเปิดประตูออกอีกครั้งเขาน่ากลัวเกินไปเขามาจากไหนทำไมเขาถึงรู้สึก ข้าถึงรู้ว่าพวกเขาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากต่างมิติพวกนั้น ใครบางคนพูดด้วยเสียงสั่นเครือ เป็นเพราะบุคคลนี้เคยเข้าร่วมสงครามในชายแดนรกร้างทั้งยังมีส่วนร่วมในการปกป้องกำแพงเมือง หลังจากสงครามครั้งใหญ่สิ้นสุดลง หลายคนก็ถอนตัวออกมาจากชายแดนรกร้างและกลับเข้าสู่ ตระกูลของตัวเอง มีบางคนที่กลับมายังดินแดนแห่งความตายที่อยู่ในพิภพทั้งสิบพวกเขาเคยเห็นสิ่งมีชีวิตของอีกฝ่าย มาก่อนดังนั้นตอนนี้เมื่อพวกเขาได้เห็นผู้เชี่ยวชาญบนเรือลำเล็กพวกเขาก็รู้ว่าคนพวกนั้นไม่ได้มาจากต่างมิติแต่มาจากจักรวาลอื่นทุกคนรู้สึกเหมือนว่านี่เป็นเพียงหน่วยสอดแนมหรือไม่ก็เป็นคนนำทางเท่านั้นควรจะมีผู้เชี่ยวชาญอยู่เบื้องหลังเขามากกว่านี้ สิ่งนี้ทำให้ทุกเผ่าพันธุ์ตกใจ ในดินแดนแห่งความตายผู้เชี่ยวชาญหลายคนรีบกระจายตัวออกไปแจ้งข่าว ที่สิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถคาดเดาได้ถือหอกสงคราม สีเลือดอยู่ในมือ ราวกับเขากำลังแยกสวรรค์และปัตตภีออกโดยต้องการจะระเบิดกำแพงอาณาจักรอันยิ่งใหญ่เพื่อเข้าสู่สถานที่แห่งนี้ปรมาจารย์นิกายระดับสูงมากมายล้วนเข้ามายังที่นี่ พวกเขาเผาผลาญแก่นแท้ของตัวเอง เพื่อจุด ประกายไฟให้กับดวงตาสวรรค์ทำให้ มันสามารถมองเห็นอะไรบางอย่างได้ ภายในประตูมิติขนาดใหญ่ มีลำธารสีดำแห่งหนึ่งกำลังพาดผ่านมาหากจ้องมองเข้าไปในลำธารนั้นแทบจะทำให้วิญญาณดั้งเดิมผู้ฝึกฝน สูญสลายไป สิ่งมีชีวิต มาจากที่นั่นหรือไม่ ผู้คนมากมายที่อยู่ในดินแดนแห่งความตายต่างก็ตกตะลึงหวาดกลัวสุดขีด สิ่งนี้สร้างความปั่นป่วนอย่างมากนิกายต่างๆในดินแดนแห่งความตายในดินแดนแห่ง ความตายเนี่ยอมตะล้วนตื่นตระหนก ที่สิ่งมีชีวิตอมตะสามารถข้ามประตูดินแดนเข้ามาสู่โลกนี้ได้จริงๆผู้บ่มเพาะมากมายต่างหลบหนีออกจากสถานที่แห่งนี้เพื่อแจ้งข่าวต่อเก้าสารสิบพิภพเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ทันใดนั้นด้วยการที่ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนที่ได้ช้ามากเกินไปประตูมิติจึงค่อยๆบดขยี้ร่างกายเขาอยู่ตรงนั้น สิ่งมีชีวิตตนนั้นคำรามออกมาด้วยความโกรธเขาพยายามต่อสู้อย่างหนักอย่างไรก็ตามในสุดกำแพงอาณาจักรก็ยังคงเคลื่อนที่เข้าหากันและปิดตัวลงอย่างช้าๆพลังแห่งความโกลาหลที่อยู่รอบๆประตูปะทุออกมาอย่างรุนแรง พยายามโจมตีสิ่งมีชีวิตตัวนั้น ด้วยความพยายามครั้งสุดท้ายสิ่งมีชีวิตตัวนั้นได้แทงหอกของเขาเข้าสู่ดินแดนแห่งความตายทำให้ทุกคนต่างหวาดกลัวสั่นสะท้าน แต่สุดท้ายความพยายามของเขาก็ล้มเหลว ประตูมิตินั้นได้ปิดตัวลงและบทขยี้หอกของเขาให้สูญสลายไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ แพร่กระจายไป ในทุกทิศทางอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไม่นาน มหาอำนาจของเก้าสันสิพิภพควรทราบเรื่องนี้ ประตูมิติขนาดใหญ่ถูกเปิดขึ้น ในดินแดนแห่งความว่า ความตายและสิ่งมีชีวิต คนหนึ่งพยายามจะบุกฝ่าเข้าสู่ เพียงแค่ใช้หอกออกมาครั้งเดียว ก็สามารถทำลายกำแพงของอาณาจักรได้ มหาอำนาจขนาดใหญ่ล้วนติดต่อกันอย่างลับๆเพื่อปรึกษากันเรื่องนี้ นี่เป็นลางร้ายหรือยุคอันมืดมนกำลังจะมาถึงแล้ว มีบางอย่างแปลกๆมีเศษชิ้นส่วนที่บันทึก ไว้ในตำราโบราณเล่มหนึ่ง แต่ข้าไม่สามารถเข้าใจมันได้ พวกเราควรนำมันออกมาศึกษาร่วมกัน ไม่นานหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นตระกูลอมตะทั้งหลายรวมถึง ราชสำนักอมตะล้วนนำตำราเล่มนั้นออกมาศึกษาร่วมกัน แต่เมื่อทราบถึงความลับที่อยู่ด้านข้างหนึ่งทุกคนสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บ ราวกับว่าเมื่อลมหายเมื่อลมในฤดูใบไม้ร่วงพัดมาใบไม้ จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองและร่วงหล่นโลกที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเหี่ยวแห้งไป นี่ไม่ใช่ความเข้าใจผิดคนรุ่นอาวุโสที่มี ชีวิตอยู่มาอย่างยาวนานต่างทราบเรื่องนี้ แม้แต่สิ่งมีชีวิตระดับผู้สูง ก็ยังกังวลกระวายในเรื่องนี้ ลมในฤดูใบไม้ร่วงพัดมาไม่ได้ทำให้พวกเขาตื่นตระหนกแต่สิ่งที่พวกเขาหวาดกลัวเป็นลมหนาวที่จะตามหลังจากนั้นตระกูลอมตะที่ดำรงอยู่ มาอย่างยาวนานตั้งแต่ก่อนยุคที่ยิ่งใหญ่นี้ มีประสาทสัมผัสเร็วกว่าสิ่งมีชีวิตจากตระกูลอื่น นั่นเป็นเหตุผลที่เขาสามารถดำรงชีวิตมากว่าสองยุค สมัยอันยิ่งใหญ่ได้ นี่คือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ถูกส่งต่อมาจากบรรพบุรุษของพวกเขา บรรพบุรุษของพวกเขาเคยพาตระกูลรอดพ้นจากการกวาดล้างครั้งยิ่งใหญ่ จากศัตรูต่างมิติในยุคโบราณมาแล้ว พวกเขารู้สึกได้ว่าหายนะครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามา ซึ่งมันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ โอเคเจอกันในคลิปหน้าขอบครับ